สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีเหรียญมาให้ชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม เป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันต์ โฆสปัญโญครับผม เป็นเหรียญเจ้าสัวครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สดๆ ร้อนๆ เลยครับผม เนื้อฉนวนนะครับผม หน้ากากเงินเต็มแผ่นนะครับผม วันนั้นที่ผมแกะกล่องให้รับชมนะครับ วันนี้ถ่ายเจาะให้ดูนะครับผม นี่ครับผม สวยงามมากครับ หมายเลข 208 ครับผม ฉนวนหน้ากากเงินนะครับผม ออกปีนี้เลยครับ 2567 นี่แหละครับผม เป็นอีกหนึ่งคณาจารย์นะครับผม ที่เคารพศรัทธาของพี่น้องเกือบทั่วไทยนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหานะครับผม เยอะแยะมากมายนะครับ คนเด่นคนดัง สส รัฐมนตรี อธิบดีกรมตำรวจนะครับ เยอะแยะมากมายครับ ดารานะครับ บุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับผม ครับ เจ้าสัวครับ วาระดีครับผม นี่ครับ ต้องมีครับผม ผมมีแค่เหรียญเดียวครับ ประมูลมาด้วยครับ ราคากำลังแรงด้วยครับช่วงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ท่านจะเล่น จะสะสม จะซื้อหา หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมและก็พิจารณาให้ถ้วนที่นะ ถ้วนที่และถี่ถ้วนนะครับ เหรียญใหม่นี้อย่างแรงนะครับ คอยดูไประยะยาวๆ นะครับ เก็บได้เก็บครับ พระพุทธคุณแน่นอนครับผม พระอาจารย์สุริยันต์ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญนะครับผม ที่จังหวัดนครพนมนะครับผม ที่อำเภอปลาปากนะครับผม เป็นอาจารย์ของท่านพระอาจารย์นะครับผม ท่านเป็นศิษย์นะครับ ออกเหรียญก็หลายวาระนะครับ เก็บได้รีบเก็บเลยนะครับ ปี 68 นะครับผม จะเลิกสร้างแล้วนะครับ วัดจะอนุญาตไม่ให้สร้างแล้วนะครับผม ปี 68 นะครับ 68 69 70 นะครับ รู้สึกว่าจะหยุดสร้าง 3 ปีนะครับผม ตอนนี้ท่านชอบวาระไหนนะครับ ก็รีบๆ เลยครับผม เจ้าสัวครับ เศรษฐเหรียญเจ้าสัวนะครับผม สร้างทั้งหมด 1,200 เหรียญครับผม ไม่ถือว่าเยอะนะครับ 1,200 เหรียญ นี่ครับ ฉนวนนะครับผม หน้ากากเงินเต็มแผ่นครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ